พาเช็ควันพระประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนแรกแห่งปีมังกรทอง มีวันพระด้วยกันทั้งหมด สี่ วันด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่วันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม แปด ค่ำเดือนหนึ่ง วันพุธที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนหนึ่ง วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม ตรงกับวันขึ้น แปด ค่ำเดือนสอง และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสอง เช่นกัน นี่ก็เป็นวันพระในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ใครที่ชอบเข้าวัดทำบุญนะคะ ก็อย่าลืมไปทำบุญตักบาตรกันเพื่อความเป็นสิริมงคลและรับโชคลาภโชคดีเข้ามาในชีวิตกันนะคะ จิตใจสงบมีสติมีสมาธิมีปัญญา ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่อง Rose Thiyada ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ